ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังเบาที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวคิดด้านการรบของกองทัพสหรัฐอเมริกาในยุคหลังสงครามเย็น รถถังคันนี้มีชื่อว่า เอ็ม แปด Armored Gun System หรือ เอ็ม แปด เอ จี เอส มันไม่ได้เป็นแค่รถถังเบาธรรมดา แต่มันคือตัวแทนขององค์การพัฒนานวัตกรรมและแนวคิดใหม่ขององค์การรบเคลื่อนที่เร็วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม แปด เอ จี เอส ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อมาแทนที่รถถังเบา เอ็ม ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เชอริดัน ซึ่งใช้งานมาตั้งแต่สงครามเวียดนาม แต่เทคโนโลยีและความสามารถของเชอริดันนั้นล้าสมัยไปมากแล้วในยุค เก้าสิบ ดังนั้นกองทัพสหรัฐอเมริกาจึงเริ่มโครงการใหม่เพื่อหารถถังเบารุ่นใหม่ที่มีอำนาจทำลายสูง เคลื่อนที่ได้เร็วและสามารถลำเลียงทางอากาศได้ง่าย บริษัท United Defense แอล พี ซึ่งในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ บี เอ อี System ได้รับมอบหมายในการพัฒนา เอ็ม แปด เอ จี เอส โดยแนวคิดหลักคือการสร้างรถถังเบาที่สามารถติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และยังสามารถใช้งานได้โดยลูกเรือเพียง สาม คนเท่านั้นคือพลขับคนยิงและผู้บังคับรถ หนึ่งในจุดเด่นที่น่าสนใจของ เอ็ม แปด เอ จี เอส คือระบบ Modular Armor หรือเกราะแบบถอดเปลี่ยนได้รถถังคันนี้สามารถติดตั้งเกราะในระดับต่างๆได้ตามความต้องการของภารกิจตั้งแต่ระดับเกราะเบาสำหรับการลำเลียงทางอากาศไปจนถึงเกราะหนักที่สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะจากยานเกราะอื่นๆได้การออกแบบเช่นนี้ทำให้ เอ็ม แปด เอ จี เอส มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงมาก ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซล ดีทรอยต์ดีเซล หก วี เก้าสอง ที เอ ที่ให้กำลังประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะปฏิบัติการราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บวกกับระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่ทำให้มันสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศขรุขระได้อย่างมั่นคง อาวุธหลักของ เอ็ม แปด เอ จี เอส คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม สามสิบห้า ที่สามารถใช้กระสุน เอ็น เอ ที โอ มาตรฐานได้ซึ่งรวมถึงกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดแรงสูง พี และกระสุนหัวรุนแรงแบบฮีทการมีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติทำให้ เอ็ม แปด สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้พลประจำรถมากนัก จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการลำเลียงทางอากาศ เอ็ม แปด เอ จี เอส ถูกออกแบบให้สามารถขนส่งได้โดยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ได้หนึ่งคันในระดับเกราะเบาและสามารถพร้อมรบได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีหลังลงจอดนั่นหมายความว่ากองกำลังสามารถส่ง เอ็ม แปด เอ จี เอส ไปยังจุดรบที่อยู่ไกลได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอการขนส่งทางพื้นดินเหมือนรถถังหนักทั่วไป แม้ว่า เอ็ม แปด เอ จี เอส จะผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นและได้รับการยอมรับจากหลายหน่วยงานภายในกองทัพ แต่ในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบหก โครงการนี้กลับถูกยกเลิกด้วยเหตุผลทางงบประมาณและการเปลี่ยนแปลงแนวคิดการรบของสหรัฐในยุคนั้น อย่างไรก็ตามความคิดและเทคโนโลยีจาก เอ็ม แปด เอ จี เอส ไม่ได้หายไปมันได้กลายเป็นพื้นฐานในการพัฒนาโครงการยานเกราะใหม่ๆในยุคหลังเช่น Future Combat System และ Mobile Protected Firepower ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เอ็ม แปด เอ จี เอส กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาเริ่มโครงการ Mobile Protected Firepower เอ็ม พี เอฟ ซึ่งต้องการยานเกราะเบาที่มีอำนาจยิงสูง และสามารถสนับสนุนหน่วยรบเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งบริษัท บี เอ อี System ก็ได้นำเอาต้นแบบของ เอ็ม แปด เอ จี เอส มาปรับปรุงและเสนอต่อกองทัพอีกครั้งแม้ในที่สุดคู่แข่งคือ General Dynamics จะชนะโครงการแต่ เอ็ม แปด เอ จี เอส ก็ยังได้รับการกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีศักยภาพสูงในระดับโลก เมื่อพูดถึงในเชิงยุทธวิธี เอ็ม แปด เอ จี เอส มีจุดแข็งหลายอย่างที่ทำให้มันโดดเด่น มันสามารถทำหน้าที่เป็นหน่วยสนับสนุนไฟให้กับหน่วยรบเบาได้อย่างดี โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยานเกราะหนักไม่สามารถเข้าถึงได้ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนเชิงลึกสนับสนุนการยึดพื้นที่หรือตอบโต้การโจมตีด้วยยานเกราะเบาของฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้ว่า เอ็ม แปด เอ จี เอส จะไม่ถูกผลิตใช้งานในวงกว้างแต่การออกแบบของมันถือเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การวางแผนยุทธศาสตร์แบบใหม่ ที่เน้นความเร็วความยืดหยุ่นและการตอบสนองอย่างรวดเร็วในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เคยให้ความสนใจกับแนวคิดของ เอ็ม แปด เอ จี เอส เช่นกันโดยเฉพาะในประเทศที่มีภูมิประเทศภูเขา หรือพื้นที่ที่ไม่สามารถนำรถถังหนักเข้าไปใช้งานได้ การมีรถถังเบาที่สามารถโจมตีและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว กลายเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ เอ็ม แปด เอ จี เอส คือผลผลิตขององค์การคิดนอกกรอบการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัยกับแนวคิดเชิงกลยุทธ์ใหม่ แม้โครงการจะไม่ได้ถูกผลักดันจนถึงขั้นผลิตใช้งานจริง แต่แนวคิดของมันได้จุดประกายให้เกิดโครงการใหม่ๆอีกมากมายในอนาคตและยังคงเป็นตัวอย่างของรถถังที่เกือบได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์การรบของโลกยุคใหม่ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Brute เพื่อไม่พลาดเรื่องราวรถถังและยานเกราะจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม